จูเม่งเฮียแบบชอบเจอมันเลยชอบเรียกชื่อมัน
ไม่มึงทุบตีนกูไหมตอนนี้
<laughs> ทำไมจูเม่งไม่ดีไม่ดีตรงไหนแต่แค่มัน
ไม่มึงอะไอเวมึงอะ
อะไรอะแค่มันแค่แค่จูเม่งพูดไม่ได้เฉยใช่ไหม
อะไรไม่รู้แต่ไม่เอาไอเวซับอะกูพูดแค่นี้แหละ
ไม่ถ้าเกิดผมไปกับจูเม่งผมผมว่าผมเข้าขากันเพราะว่า
วิวอลวิก tier หนึ่งไอเว
ตอนผมชอบ
rank Iron อะ
เอาผมนึกว่า top lane เฮ้ยได้ห้องแล้วโอ้โห อุ้ยแล้วพี่ดูชื่อ top lane เราดิไอ้เหี้ย
มาตฟอร์ม
เฮ้ยมันล็อกไปแล้วไอ้เหี้ย มันล็อกไปอย่างเร็วเลย พี่ให้เอาตัว damage แบกๆมาเลยพี่
โอ้โหเฮียตัวตีไกลสี่ตัว
Nakama.
Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมผ่านได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ at Richman Shop ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะ มีบริการเติมเกม LOL บน พี ซี เพียงใช้แค่ Riot ไอ ดี หรือจะซื้อบัตร Riot Card ผ่านทางเว็บไซต์ก็สะดวกรวดเร็วถูกกว่าเติมเองแน่นอน และบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย พร้อมให้บริการแล้วที่ Richman Shop เดี๋ยวนะ ฝั่งนู้นอาเฟปะโอเคเราชนะแล้วครับ ตราบใดที่มีอเฟเรออสยืนตรงข้ามกับลามัดอะทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นไอเบ
มาแล้วมาแล้ว
ฝั่งเราละมัดฝั่งนู้นอาเฟเบว่าไงไหนพี่ติ๊กชื่อสองคนสลับกันเลยเบว่าไง
ไปได้อยู่ พี่ดูนซื้อของสักอย่างไอ้เหี้ยแต่ผมรู้ว่ามันจะออกอะไร
ให้ผมเอดีไม่ใช่กูติ๊กกูติ๊กหมายถึงว่าตัวมึงเคาน์เตอร์ไอ้ที่นี่ไง
ชิวชิวชิว
เฮ้ยเชี่ยอะไรอ่ะไอ้เชี่ยเนี่ย
ฮะ
เพิ่งเห็นตัวละครมันไอ้สัตว์
<laughs> ผมรู้ว่าพี่เห็นแล้วไอ้เหี้ยผมก็เล่นไม่ต้องจูเม่งมีอะไรไง
เว้ย เวดูละมัดมันไปแล้วนะโซฟันละมัดโซฟัน
ใช่มันต้องเล่นงั้นแหละเฮ้ยไอ้เหี้ยมันไปแล้วไอ้สัส
เดี๋ยว ละมัดโซฟันไอ้สัตว์
เฮ้ยแล้วมึงวิ่งไปทางนั้นมันตันอ๋อมันมันจะ proxy ไอ้ที่ที่อยากจะ proxy มากๆมันจะเป็นเดอะบอสไปมันจะอัพสองแล้วมันก็จะ proxy ตรงนี้
เริ่มเริ่มบู เว้นรอบนี้ไม่มีตัวโถมเว้นตัวโถมมีเวโก้ตัวเดียว
เออเนี่ยเดอะบ๊อบสเปเชียลเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งดูเจ้าเดียวกันเลยวะชิบหายแล้วพี่ไอ้ผมว่าไอ้เหี้ยนั่นไม่เอาเหี้ยแล้ววะมันจะทำอย่างนั้นต่อ
ใครละมัดอะนะ
ไม่แล้วมึงเอาเฮียอะไรกูทำนะ
อันนี้ไปเล่นมาเล่นมาใน
<laughs>
rank ไปเล่นมาใน rank แบก rank ผมด้วยผมบอกให้
เล่นกลางอะนะ
แอะไร
กลางกลางกลางจริงกลางจริงแต่มันต้องเจอตัวที่มันตอดตัวตอดอะตัวตอดทำอะไรนาซัตไม่ได้เลยเพราะนาซัตแม่งฟาร์ม
แค่เนี้ยรัก
แล้วเทนคืนนี่ไงแล้วก็ฟาร์มคืน
จะบนตายหาไปแล้ว
เอาไอ้เหี้ยจุ๊บเบ่งไม่ใช่นี่หว่ามึงเอลามาท็อปโซฟันพี่มันฟาร์มมันฟาร์มไก่แล้วมันก็กลับไปฟาร์มหินต่อผมเห็นแผนการเดินของมันละ
แสดงว่าลงล่างอะ
ใช่มันอยากจะแกงล่างมากๆผมบอกเลยล่างนะ
ล่างไม่น่าตายวะมีเป็นแค่ยูมิ
ไม่แต่เราดันดันสูงนะทีมเรา
แต่เป็นในเวทยังไงก็ตายแล้วโง่ยืนล่างกับแม่งตายตลอดไอพี่แก๊งเวเมื่อไหร่อะหรือไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำเลยเลยพี่แกงงานซาติกเหรอเคยเปล่าแต่พี่ก็เป็นแค่ลิเลียด้วย
หลับไงหลับไงหยิบลำมัดท็อปเจอไฮมือ <laughs> ฝั่งนู้นดับตัวอย่างแม่นนี่เชี่ยเคอก่อนปูเกิดว่ะ เฮ้ยนี่อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ
โอเวอร์คิว
เฮียอะไรอะ ไม่มึงไงเฮียอะไรลาดกูอะ
จุ๊บเหม่ง ยีแค่อยู่ดีๆเลนก็ยืนง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะพี่
มีอะไรมีอะไรมีบัฟเลยลูกบอลโดนลัก
ไหนวะ ผมแฟดเอาเพปะเฮ้ย
บาเรียแล้ว
แค่ถ้าพี่ยื้อได้สัก สิบวิผมจะทีพีกลับมาช่วยหุ้ย
ยี่สิบวิ
เดอะกามาสเปเชียล พี่ดันเลย
เฮ้ยหลบไม่ได้ กูเม้มอยู่
เดอะกามาสเปเชียลอ่ะ
พี่แอนไม่งโดนว่ะไอเวว่าไง
โยนเฮียอะไรสัตว์ได้คิว
เฮียอย่างตึงเมื่อกี้บอกเลย
ยิ้มเม้มอยู่กำลังแบบซ้ายขวาซ้ายขวาหลบไอสัตว์เบโก้
เฮ้ยหยุด
ไอ้เหี้ยนี่มัน
หยุด
ไม่ให้ฟาร์มอ่ะเฮ้ยเรามัดมาเว้ยสโลแม่งเลยเออ
มาดิว่าไอ้เหี้ยอุ๊ก
เออยิกยักยิกยักเออเรามัดมาเรามัดมาแล้ว
เฮ้ยช่วยด้วยจุ๊บเอง จุ๊บเอง
เว้ย
เหี้ยโดนหลอก
คุณเม่งมันลูลูไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยผมรู้ว่ามันแฟดแล้วไอ้ถันก็เลยแบบเบรกเบรกไว้ไอ้เหี้ยไม่อยู่ดีๆแฟดมาแทงหัวกูตาย
แฟดอะไรมันยังไม่ทำอะไรเลยตอนที่มันตายตัวแรกอะไปอยู่ มันเห็นพี่ละ
ไม่มีแฟลชไม่มีโกด ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ก็ตายไปซะ มีอะไรอะไรก็ตายไปซะ เยอะอีไม่โดน กูตายไปเนี่ย
ตายนะ ตาย
หลับให้แล้ว เวอร์เฟตัวละครขี้หีแต่
ไม่ผมว่าพี่ไม่น่าไป
ไม่พี่กะไปอีโดนสักตัวหนึ่งแล้วก็แล้วก็ออก แค่กูอีไม่โดนกูโดนโทษหนักเลยเมื่อกี้
เร็วจังวะ
ใช่เหรอ
มันรอด
รอดอะไรป้อมมันไม่ได้ cancel
แต่มันไม่คุ้มแต่มันคุ้มไงมัน
แต่มานั่นไง
triple kill
เออมันได้
คนได้
อะ
triple
คิวมันคือลูลูไง
ไม่ดูละมาดี้เฮียเล่นอย่างกับไซออน
นั่นแหละก็คนก็คนที่มันทำสูตรนี้มันคือเมนคนเดียวกันมันคือเมนไซออนอ่ะเออ แล้วก็อะไรมาไปเล่นงั้นนะไอ้เหี้ย
ไอเวว่าจะไป ระเบิดตูดเบโก้นะป่ะ
ฮาว
มันน่าจะเปิดลิฟต์อะ
ชั้นไหนครับ
ว่าบนโนไพออ เฮ้ยหายว่ะกลับบ้านเหรอ
พ่อ
เฮ้ยกลับบ้านเฮียอะไรอยู่นี่
กลับบ้านมัน
พ่อ พ่อ
ไม่ได้ทำอะไรมาดูป่ามันทั้งป่าเราป่าเขาแม่งเคลียร์หมดแล้วเฮียผมไม่ได้ทำผมเดินไปเดินมานานแล้วนะ เออพอป่าแม่งก็ไม่ไม่มี monster เกิด
มันไปฆ่าแรมมัดแล้วนะ
มาแตกละ ไอเวโก้เกือบตาย
จริงพวกคุณไม่เคยเล่นนาซัตไม่รู้หรอก
ว้ายเวโก้อยู่นี่ไปไรสัตว์เจอกัน
อุ้ย
เวโก้อยู่นะเวโก้อยู่นะขาเคล็ดแล้วด้วยน่ากลัวมาก
อุ้ยมึงฆ่าได้ไงวะไอ้เหี้ย
เฮีย solo queue
เออ
มึงฆ่าได้ไงอ่ะมีอะไรมัดมือเหรอมึงเลยฆ่าได้อ่ะ
แรมมัดท็อปโซฟันไง
เออ
<laughs> ว้ายเวโก้อยู่นี่เวช่วยด้วย
ผมไปอยู่พี่
โอ้ย
แต่ไม่น่าทัน
โหย
เอาไปดิ
ลุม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 ขวาใส่อย่าให้มัน reset สวย เออ ไม่เป็นคุ้มนั่นแหละ shutdown เวโก้
หวานเฮียได้ชัดดาว
เออเพราะผมไม่ได้ตัวผมไม่มีอะไรเลยเขาบอกมันเหมือนวิลเลจเจอร์ใน Minecraft มากกว่า
อ๋อ
<laughs> นี่เรามามันฆ่าได้ยังไงวะไอ้สัตว์ เอ้าผมลืมบอกสแกนนี่หว่าเอ๊ะว่าไม่คุม vision ไม่ได้ ไอเวียนมาแล้วว่ะเรียบร้อย
ที่แม่งกดเหรียญสี่ได้ไอ้สัตว์
<laughs> เหรียญน้องๆเหรอ
แอคเกินไอ้เหี้ยมาถึงอะไรไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์กดแม่งเลย
อันนี้หายแล้วเวโก้อะเวทป่ามาไหนแล้วอ๋อเคยอยู่นี่ ไปละ เฮ้ย ลาก่อนพี่ชาย จูเมงมีลาจูเมง ว้า เวโก้แฟด
โอ้โห
ความยิงเออควาย ห้าวมากมั้งไอ้เหี้ย โกดแฟดไอ้เหี้ยเสียหมดอ่ะมึงฆ่ากูที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ ได้ได้
ว้า
โดนคาเวโก้คาเคนซอยแน่เว้น <laughs> ไอ้ภาพไอ้เหี้ยเคนเวโก้หนึ่งหนึ่งคาเคนเนี่ยเก่งจัด เฮ้ยอีกกับล็อกกูโดนอีก
โดหลบชีวิตตั้งนาน
แม่
ไอเวเพื่อโดน
นี่บ่นว่าตายแล้วรู้ว่า
มันถึงเวลาของฉันที่ side lane แล้วสินะ
ตอนนี้ผมเหมือนผมอยู่ป่า
ไอ้เหี้ยมันปลุกเลย
ยิงไม่ต้องโดนผมโดนละมัดคนเดียวก็แตกแล้ว
ลำบัดไปเข้าเอาเฟดีวะ
ปัญหาคือถ้าในมาโดนกันทีทีอย่างเดียวก็ลำบากอยู่
ไม่มีเอาตีอ่ะสิบแปดวิอ่ะ ผมว่ามันน่าจะโมโหผมน่าดูนะ <laughs> เวโก้อะ แต่มันได้คิวเยอะนะ
ไอ้เหี้ยมันปล่อยมิดกลางอีกแล้วมึงปล่อยทุกเลนไอ้เหี้ยที่กูอยู่อะ
ปีหลังทีพีหลังทีพีหลังได้ทีพีหลังได้
มามีแฟดเปิดเปิดให้
ไปพี่ตอบดีพี พวกผมมาแล้วพวกผมมาแล้วพวกผมมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เบ้ข้างหน้ามึงอะ ฮะยังจะกลับไปอีกเหรอ
ไอ้เหี้ยพวกผมอยู่ข้างหลังกันสองคนเลยแต่เหี้ย
ทีมมันยังไม่รู้เลยว่ามึงอยู่ข้างหลังอะนะกูก็เวทป่ามึงต่อเวโก้อะ ทำไมผมหลับเวโก้ไม่หลับวะเว้นมันปลุกไวมั้งออโต้แล้วปลุกไวจัด
ไม่ไม่ไม่ใช่มันสิ
เกมนี้น่าจะต้องไล่ๆผมว่าไล่เบิร์นพวกมัน
เพราะว่าเวลาเวลามันสิงเนี่ยพี่ผมลองละตรงเนี้ยที่มันฆ่าพี่แล้วมันสิงได้ที่พี่หลับไปก่อนมันมันออกมาปุ๊บมันจะเหลือประมาณแบบว่าไม่ถึงวิอะประมาณศูนย์จุดห้า
อืม
เวโก้อยู่ล่างเวโก้อยู่ล่าง
ศูนย์จุดเจ็ด พอแม่งออกไอ้เฮียนี่มาด้วยเพราะว่าเวลามันกดสิงแบบบวกกับเวลาที่พี่หลับไปไอ้เฮียนั่นไปฆ่าไอ้เซริออสอีกละ
ทำไมคอนโซลมันเยอะจังวะ เหี้ยกระโดดหลบออกจากนินจา
เนี่ยเรามันรอดได้ไงวะไอ้สัส
ออกนินจาวะ
แปดหนีไอ้ตัด นี่คือเวโก้เขาจะไม่ปล่อยเลสให้ได้ว่างั้นเถอะมังกรนะครับมังกรลมนะครับ ก็จะวิ่งกันเร็วมากๆ
เฮ้ย
<laughs> เจอเวโก้เจอเฟยสบายจัดอ่ะเอ้ยกดผิด
เฮ้ยไฮเบอร์มาไอ้เหี้ยตัวเดียวกูไม่ไหวแล้ว
เวโก้อยู่นี่
ช่วยด้วยเพื่อนอย่าเพิ่งไปฟาร์ม top ผมกำลังจะโดนปิดเลยพี่พี่เลยมาเลยอยู่ top นะพี่
เฮ้ยแต่มันไม่มาเหรอใช่
บอกแค่นี้ มาไม่มาน่าจะแบบทั้งแม่งว่าสงอนสวะไอ้เหี้ย
เอ้ยมังกรลมวิ่งเร็วไอ้เหี้ยสว่างไง เชี่ยเอ้ยทำไมพลาดอีก
เร็วโม
หลับไปแล้ว ฆ่ามันเบาะเออ
โอ้
นี่เบมาช้าไอ้สัตว์
ประชาเหี้ยเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้
ควยโดนลักไอ้เหี้ย
โอ้ย คุชิโนเซโนจิสึ
เฮ้ยมีแฟดติดเลยเมื่อกี้ฮาเลยนะแต่มันแทบป้อมบนให้เราแล้วไอ้ที่นี่ละมัดดึก
มึงต้องสลับกับกูไม่ใช่เหรอกูต้องอยู่
เออ ใช่ละมัดมาออสบายจัด
มันจะมีคนไล่อาเฟให้
ใช่ไง โอ้แรงเลยขนาดนี้วะนะ โอ้โห แม่กูเล่นกูไม่เห็นเคยเห็นแรงแบบนี้เลย
triple kill ต้นเกมอ่ะ
สัตว์
ไอ้เหี้ยเรามีคน split push สองคนในศาสตร์
แปดฆ่ามันให้หมด
มาสัตว์เราต่อกู้โลก
บึ้มละมัดถอน ดับเบิลยู แค่นั้นแหละเฮียชนะแล้วเนี่ยโบ๊ะ เออชนะแล้วทุกแมว มันแปดไปแล้วเฮียนั่นน่ะ ไอเวนตีบอลลอนอยู่ช่วยเพื่อนก่อนโอเคได้บอลลอนครบถือว่าเป็นแผนนะก็คือ ตายสองคนตอนแรกได้บอลลอน แผนขั้นสูงนะคนดูไปใช้กันได้ แล้วมันก็จะกิ้งชนป้อมนี่เมื่อกี้มันอาเข้าไปเลยตึ้ม ฝ่ายก็เจอกัน เมื่อไหร่มันจะมาออพี่เฮียละมัดเล่นไม่ได้มันไปโน่นอย่างนั้นนะมันไปหม่งแล้วนะ
มันจะตายแล้วเฮียยกหลบ
เออไอ้เหี้ย มีค่าหัวสองร้อยเนี่ย
แผนนี้ผมยังคิดไม่ออก
กูจะได้ดันเข้าอะไรเงี้ย
เฮียเบมาฆ่าเบโก้ดี
มาอยู่นี่ก็อยู่ข้างๆเนี่ยจะเอาอะไรอีกก็เรียกกูดิ
ไอเบนไปฆ่ามึงแล้วโอเคไม่รู้ละแต่มาละ เออ งั้นไม่ออกมาเหรอเข้าไม่ได้อะ
ไอ้ไฮเมอร์ลงไปแล้ว
มาเร็ว จะรู้แล้ว ที่นี่โกดอะ
โอ้ยโดนใคร ไอ้เหี้ย
เอโก้แฟต ไประมัดมาละมัดมา
เอื้อเจ้าเวง
มาเร็วละมัดฆ่ามัน เออน่ะ เฮ้ยเข้าไม่ได้ว่ะเพื่อน เพื่อนยังเข้าไม่ได้เพื่อน อะไรอ่ะแฟดมาไหมอ่ะ วูนเพิ่มเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่
กันตอบไม่ได้นะ แล้วผมมารับตรงนี้มาแล้วก็เดินกลับเขา ไม่ได้ เยโก้มาแล้วนะ
ไม่กดคิวว่ะ
ว้า หลบ โอ้หลบ โอเค เฮ้ย
เชี่ยกูงงว่าพี่ใหญ่เขาจะไปรอดักทำไมวะบอกว่าเวียโก้มา
<laughs> ไม่พี่โดนตายโดนเผาตายเหรอ
เออหน้ากากเผา
เว้ยเมื่อไหร่เราจะได้ออกไอ้ออกดีๆมันชนะไอ้สัตว์
ไปพี่ละมัดเปิดให้เราเราชนะเลยเนี่ย
มันไม่มาเปิดสักทีไอ้สัตว์ละมัดอ่ะ
เราวิ่งตามแม่งไหมเราวิ่งตามแม่งไหม
<laughs> ขอให้แม่งมาออท้อนใครก็ได้ที่จะตายหมดอะ เนี่ยมันไป ปนเปี้ยนกับไอ้แค่นั้นอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตาย เรียบร้อยเฮียไม่ทันได้ออแตกแล้ว สัตว์
อะไรพี่ยังไม่มี object แค่เสียยังยังไม่ยังไม่บาปมาก
ไอเวละมัดอยู่ละ เล่นตัวเคาน์เตอร์ เอ ดี แต่ตัวเองไปปนเปี้ยนกับ เอ พี เฮละมัดกู ละมัดท็อปโซฟัน
ไปด้วย
มาแบงนู้นนะแบงนู้นรับไง
หนีอยู่
สวน
เออ
โอ้พี
จริงๆหน้าไหลเนี่ยติดได้เนี่ยที่อาเฟอะ
ไปดิ
เออมันตายแบดออบเจกต์เลยนี่หว่า
เล่นเร็วแล้วการพลังพี่ในการตี
เมื่อไหร่พี่เขาจะมาออกกับเราทีวะ
พี่ลองพิมพ์ออไหมดิเดี๋ยวเขาจะถามว่าดูฮีโร่ด้วยเหรอ
อะไรนะ
เออ
ดูฮีโร่ด้วยเหรอ
เอาไปอ่ะ
เอลเดอร์เอลเดอร์นี้ได้แพ้ไม่ได้ก็แพ้นะ
มันจะได้มีคนยืนค้ำให้ผม
พี่เออพี่แม่งยืนไม่ได้เลยเว้ยยืนไปกูโดนเวโก้ซอยแตกเอง โอ้ยสัตว์
เออ
คุยออทีเถอะแม่
ตายเองมันอะ ห่วยทีมเหี้ย
จบยอมเลยไอ้เหี้ย ไม่ออสักที
นี่มึงหยิบตัวละมัดมาทำไมนี่ยังไม่อ่อเนี่ยอยู่แม่งเล่นเหมือนไซออนเหมือนมึงนั่งทำคลิปอยู่ไอ้เหี้ยละมัดอะนั่งอ่านคลิปตัวเองอยู่ตอนนี้นะครับผมกำลังเล่นละมัดเอ่อวิถีไซออนนะครับกำลังแยกดันแบบมันอ๋อ please ปล่อยละมัดโซนไปให้เว้นให้เวแยกดันกลาง
ไปนู่นแล้ว
ยังมีเอาติ เออ ไม่เหลือใครไปเปิดมังกรไว้ ลูกตาย ปัก เชื่อผมโดนล็อก
โอ้ ย
มีพี่เล่นพลาดอย่างเงี้ย แต่เดินไปโดนล็อกลัก
ไม่เป็นไรมันก็จบไม่ได้อะ เพราะไอ้เวทีบ้าน
ลบ
อีกทีเว้ย ปักเอ้
เฮ้ยได้วะ
ยสวย
หลบ เรียหลบเอลเดอร์เอกเซียน
หลบมังกรพ่นเหรอ
เกียผมต้องซื้อวอร์ดธรรมดามาปักแล้วก็ ที พี เข้าไปเลยชนะเลย
สิ่งนั้นเหรอสิ่งนั้นเหรอ
เออผม
นี่ไงเดี๋ยวเรามาทำเรามาทำ
ลืม
เจ็บอะ
ตัวเดียว
โอ้ยอย่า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 
ใส่ไปอีไม่โดน
โอ้ย
โอ้
นั่นอะไรอ่ะ
เห็นแบบแวบๆแล้วไอ้สัตว์
ที่เรากำลังเล่นเกมอยู่เล่นเกมตุ๋ยบ้านมาเลย
ผมกำลังวิ่งวิ่งไปให้มันกลัวไป
รักเก้าวิเกิดอะ
ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่ไอ้วับกลับได้ปะเรามาเปิดบาลอนอะ
ได้ได้
แล้วให้เฮียเวมันเล่นทำไม่ทันอะ
ไอเวียน่าจะตายก่อนมันจะมีเอลเดอร์อยู่เลย
เฮีย ไปเพื่อน ที พี เนี่ย
มันภาพเดียวที่เราจะชนะมันได้ นี่มันอา
ยังไม่ต้องไปพี่ไม่ต้องไปพี่
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปมันอาใส่ลูลูเลยวะ ละมัดไปนู่นแล้วนะ เฮ้ยกลับไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไหน damage อ่ะ
มันกลับไปหมดแล้วอะ
ผมบอกแล้วว่ายังไงมันก็ต้องหวั่นเว้ย
ไม่เป็นแล้วเราอะ
แกมา ไปดิเปิดเลย
ไปเลย มัดทวงอยู่มัดทวงอยู่
อะไรไหนมึงปากก่อนเหลือให้กูไอ้เหี้ย เดี๋ยวได้มารอนใช่ไหม ไอ้เหี้ยมันซื้อบอลเหลือพี่แต่มันลืมปัก
ลืมปักไอ้ควายเอ้ย ไอ้เหี้ยไม่ปักหมดเหลืองแล้ว จบแล้วไอ้ศาสตร์แผนที่วางกันมานาน
นี่เว้ย
แม่แล้วทำไมกูเดินไปที่ไหนก็เจอแต่ control ไม่
เอลเดอร์กำลังจะเกิดอีกตัวหนึ่ง
นั่นแหละเอลเดอร์ตัวนี้นี่แหละ
โอมจงไม่เห็นกูไอ้สัตว์
ไอ้ไอเวยอย่าพึ่งนะ ให้ให้มันดันมาลึก
เฮ้ยมันแฟดขึ้นไปแล้วไอ้เหี้ยเวอะ
กูเลยบอกว่าอย่าพึ่ง
ไอ้สัส
อย่างน้อยมึงให้กูได้เอลเดอร์ก่อนก็ได้ไอ้เหี้ยอ๋อได้ละงั้นอ่ะ
เหี้ยทุเรศจัด
กู
กูลืมดูไอ้ที่เลือดป้อมแม่งเหลือสองทีไอ้สัส ไอ้เหี้ยละมันมันตีไปแล้ว
เหี้ยทุลักทุเลชิบหายสัส
แม่งไม่ภูมิใจเลยไอ้เหี้ยชนะ
อ๋อง่ายๆไม่ทำเอ้ยเหนื่อยจัด
เออคุย
เหี้ยเราเราเราต้องชนะกันแบบโคตรยากเลย
เฮียก็ถ่ายฮาร์ดเลย
ไอ้ฮาร์ดก็ไอ้เหี้ยแล้วสปีดพุทกันทั้งวัน
ไทฮาร์ดเพราะไอ้เหี้ยละมันมันไม่ยอมออนี่ไอ้ซ่า
สัตว์ ไม่ออสักที
มึงเห็นไฟมึงเห็นไฟกลางๆเกมไหมล่ะที่จบเลนเฟสแล้วมันมาออไฟสองไฟอย่างชิวอ่ะไอ้เหี้ย
พอแม่งไม่ออกปุ๊บเชี่ย
หลังจากนั้นแม่งแยกดันหมดเลยสัตว์
เชี่ยเวโก้ไล่ซัดกูรัวๆไอ้สัตว์ปัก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 
งงแม่งเหมือนกันในเหี้ยออดีๆชนะไม่ชอบ
たとえ誰かを傷つけたとしても譲れない。